สรุป live patch หนึ่งจุดสอง เกม Zenless Zone Zero แบบโคตรรีบ เริ่ม มี map ใหม่ มีตัวใหม่ สอง ตัว ตัวแรกซีซ่า ตัว Defender แจก debuff ให้ศัตรูแจก buff ให้เพื่อน มีรูปเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็แจกโล่กัน ซี ซี ได้อีกต่างหาก โดยรวมแล้วโคตรเก่งเลยสำหรับใครที่เล่นเกนชินมา ก็ขอให้พูดให้ง่ายๆเลย นี่มันคือปู่จงหลีกับคาซึฮะรวมกันชัดๆเลย รับประกันได้เลยว่ามันโคตรเทพ ต่อไปตัวที่สองเบอร์นิชตัวธาตุผิดปกติธาตุไฟ มีความสามารถในการแปะสถานะไฟแล้วก็มีแปะไฟแบบ nitro ซึ่งอี debuff อันนี้เนี่ยมันจะว่า debuff ก็ได้ไหมได้แหละเออมันเป็น debuff ที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนไปตีแล้ว ถ้า debuff นี้ยังอยู่กับมอนอยู่ มันจะเด้ง damage ไฟเรื่อยๆ แถมถ้าเกิดว่าเบอร์นิชใช้ ulti เราจะสามารถสับตัวอื่นไปเล่นได้ แล้วเบอร์นิชก็จะยัง ulti คาไว้อยู่ตรงนั้นง่ายๆคือ ulti น้องนานนั่นแหละเสียเวลาเราไปเล่นตัวอื่นดีกว่าต่อไปเบบูใหม่ของแก๊งความสามารถก็แว้นมอไซค์ชนมอนได้แค่นั้นแหละ ส่วนตู้กาชาก็ครึ่งแรกจะเป็นซีซ่าส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นเบอร์นิชซึ่งว่ากันตามตรงนะ ใครที่เพิ่งกดเจนโดไปแล้วอยากได้ตัว sup โคตรๆเทพนี่ร้องไห้ ส่วนกิจกรรมใน patch หน้าก็จะมีบริหารร้านอาหาร แล้วก็เล่นเกมใหม่จากร้านเกมที่เจ๊เขาไปซื้อเกมมาเพิ่มอะนะ แล้วก็กิจที่เราจะได้คอมพิวเตอร์จอนูนมาจากนิโคที่นิโคไปเที่ยวใน Hollow มาแล้วก็แบบโอ้มันต้องมีของดีแน่ๆเลยอะไปหาของมาให้หน่อยเขาเลยไปเช็คมาให้หน่อยสินั่นแหละนั่นแหละนั่นคือกิจที่เราจะได้ทำของอันนี้ แล้วก็กิจต่อจิ๊กซอว์จากร้านหนังสือพิมพ์ มันก็แค่ต่อจิ๊กซอว์ได้เพชรพวกคุณหวังอะไรกันวะเออแล้วก็กิจตลาดนัดกลางคืนง่ายๆก็แค่เอาของไปแลกแค่นั้นแหละได้เพชรฟรีแค่นั้นไม่มีเลยเลย มีชิยูใหม่ให้เราหาเพชรเพิ่ม แล้วก็มีไล่ล่าสิ่งเลวร้ายกับห้องท้าทายมืออาชีพก็มันก็ปกติอยู่แล้วอะนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันมา มันก็ต้องมีบงมีบอสอะไรมาให้เราไปฟาร์มของอะนะ อืม และ disc ใหม่ สองเซต นั่นก็คืออันแรก Disc Chaos Jazz กับอันที่ สอง ก็คือ Disc Proto Protopunk โอเค โอเค ชื่อมันอ่านยากเข้าใจหน่อยนะ ขอสรุปความสามารถของ disc ง่ายๆเลยนะ ก็คือไอ้ Chaos Jazz เนี่ย มันจะเหมาะสำหรับตัวธาตุผิดปกติที่ไว้สำหรับเน้นไปแปะไฟกับไฟฟ้า เข้าใจไหมเออ จริงๆ มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวธาตุผิดปกติหรอก ตัวไหนที่แม่งเน้นแปะไฟกับไฟฟ้า นั่นแหละใส่ disc Chaos Jazz เลยง่ายๆ แล้วก็ส่วนไอ้ Protopunk เนี่ยจะเป็น disc ที่ เอาง่ายๆคือเหมาะกับซีซ่าสุดๆเลย ไอ้พวก support ตั้งรับอ่ะ คือถ้าตัวไหนมี skill ที่เราสามารถกด spacebar เพื่อให้มันทำ support ตั้งรับได้ ตัวนั้นใช้เซตนี้ดีหมดแล้วโคตรดีด้วย อืม ตามนั้นครับ ส่วนตัวไหนทำ support ตั้งรับได้ก็ไปอ่านดูเอาเองแหละเพราะว่าตัว ดี พี เอส บางตัวก็ทำได้ แล้วก็ตัว defense ส่วนใหญ่ทำได้เท่านั้นเอง แล้วก็คิดว่าช่วงท้ายๆของ patch น่าจะมีอีเวนต์ฟาร์มของคูณ สอง มาด้วยช่วงหนึ่งและคิดว่าน่าจะอยู่แค่ หนึ่ง สัปดาห์เหมือนกับ ลางดาว แล้วก็เราจะมีในส่วนของ gameplay ใหม่ด้วยนั่นก็คือหลักสูตรฝึกอบรมที่อยู่ดูยังไงก็ของแจกเพชรฟรีแล้วก็ทำดูก็ลองไปเล่นดูน่าจะสนุกดูดีอยู่พอตัว มันไม่มีอะไรมากเลย ให้ไปทดลองตรงทดลองตัวนู่นนี่นั่น ขายของนั่นแหละง่ายๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพิ่ม Hollow Zero ที่เราไม่ต้องไปเล่นทีวีนะฮะ ขอแทรกอีกนิดนึงพอดีตอนเขียนสคริปต์มันลืมนะพอดีมันมีเก็บตกเหลืออีกสองอย่างก็คือเราสามารถใช้ Fairy หรือก็คือ เอ ไอ ของเราเนี่ยในการผ่านด่านที่เราไปเก็บด่านไม่ครบนะฮะ เช่นแบบว่าเราเก็บดาวไม่ครบในด่านด่านนั้นที่เป็นด่านของ quest ปกติคุณก็สามารถใช้สมมติคุณผ่านด่านนั้นไปแล้วใช่ป่ะแล้วคุณขี้เกียจคุณก็ส่ง Fairy แป๊บหนึ่งในการเก็บดาวให้ครบ แล้วก็ใน patch หนึ่งจุดสี่ อ่ะก็คือ patch เนี้ย หนึ่งจุดสอง เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนตัวในการเดินโลกได้ให้แบบว่าจากปกติเราจะใช้ตัวหลักของเราในการเดินใช่ไหมก็คือไอ้ไว้ไว้กับเบลในการเดินโลกใช่ไหมเออใครเลือกคนไหนมาก็คนนั้นใช่ป่ะแต่ว่า หนึ่งจุดสอง เนี่ยเราจะสามารถใช้เบอร์นิชกับซีซ่าในการเดินโลกได้แต่ว่าถ้าคุณไม่กดคุณก็ใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ใน หนึ่งจุดสี่ เนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณจะสามารถเอาใครก็ได้มาเดินโลกแถมคุณสามารถใช้สมมุติว่าคุณเลือกเบลมาคุณจะอยากเอาไว้มาเดินโลกก็ย่อมได้เช่นกันมันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่าเราจะเปลี่ยน เอ็ม ซี เป็นใครก็ได้ยังไงล่ะโคตรหลากอารมณ์เลยเจ๋งแจ๋วโอเคการแทรกจบเพียงเท่านี้แล้วก็สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับนั่นก็คือเกมเนี่ยมีแจกสิบ roll ตู้อีเวนต์กับตู้แบงบูนะผมก็อย่างละสิบ roll ก็ยี่สิบ roll คุณจะนับแยกหรือจะนับเดี่ยวแบบผมก็ได้ผมชอบนับเดี่ยวมากกว่าเพราะตู้แบงบูเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นเพราะยังไงก็อยู่ถาวรหาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้แบงบูเองแหละแล้วใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมนะครับเกมนี่จะใส่ระบบสำรองแบตเตอรี่พลังงานให้เราด้วยนะนั่นก็คือเหมือนกับของร่างดาวแหละที่ถ้าถ้า energy มันเต็มแล้วเดี๋ยวมันจะไปสำรองตรงนั้นให้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าแล้วก็หลังจากนี้จะไม่เกี่ยวกับใน live patch แล้วแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในไลฟ์อยู่นั่นก็คือคอนเสิร์ตในไลฟ์ที่มาแบบงงๆนะครับซึ่งส่วนตัวก็ถ้าใครชอบก็ลองไปฟังกันดูได้ครับส่วนตัวผมชอบแค่เพลงของนิโคลส่วนที่เหลือก็เฉยๆครับไม่ได้อะไรมากแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับในวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ